อ่ะมาครับทุกคนครับก็มาเจอกับช่องผู้พันก๊อบ Official อีกแล้วเพื่อนครับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องผมด้วยนะจ๊ะนะเออวันนี้มาอยู่กับช่วงเวลา Lucky Time รอบแรกนะครับของ ลุงเหมือนเดิมลุงสองพาเพลินนะครับนี่ลุงสองพาเพลินนะไปค้นหาใน YouTube ได้ ก็เกมที่แกแจ้งมานะครับเป็นเกมของค่าย พี จี พี Joker และก็ พี พี นะครับ พี พี นี่มีคนถามว่าเป็นคือค่ายอะไรนึงครับ พี พี ก็คือค่าย Pragmatic Play นั่นเองนะจ๊ะแล้วก็วันนี้เรามาอยู่เกมวัวทองนะครับ มา ดูรีวิวในกลุ่มแป๊บหนึ่ง โอ้ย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 ลุงพูดเยอะโอ้ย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 เออโอ้ยแตกสามทำ นะโอเคเดี๋ยวเกมอื่นเราค่อยไปนะครับอุ้ยค็อกเทลหนึ่งหมื่นเจ็ดโอ้โหพี่กุ้งอีกแล้วนึงนะครับ อ่ะ ก็ในกลุ่มก็จะประมาณนี้นะครับใครที่สนใจจะเข้ากลุ่มนะอย่าลืมไปดูได้คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับเนี่ยไม่แนะนำไม่พูดที่ไม่เป็นไรกันทำอย่างใดนะครับรับชมความบันเทิงเท่านั้น กูจะพูดรัวไปไหนวะ โอเคไปครับเกมวัวทองนะครับ เออดูทุนเราก่อนเพื่อนดูทุนเราก่อน นะเมื่อวานใครที่ได้ดูคลิปของผมไปนะครับจะสังเกตดูได้นะเกมอัพแปะนะครับ แม่งใช้ทุนห้าพันเหมือนกันเพื่อนๆครับโอ้โหกลับมาได้แบบ ปาฏิหาริย์ดอกสุดท้ายนะครับกลับมาได้กำไรนิดหน่อยนะครับก็เลิกกันไปวันนี้มาดูวัวทองกันบ้างนะครับกับ Lucky Time รอบแรกเดี๋ยวดูว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าเรา ทุนเราเยอะนะครับเราขอเริ่ม bet กันที่ bet เอาสิบบาทก่อนแล้วกันนะครับ ไปกดมือก่อนครับ เออเกมวัวนี่เป็นเกม เกมหนึ่งที่ต้องบอกว่า ถ้าเกิดเข้ามาแล้วติดไอ้หยอกแยกนะครับหยอกแยกตัวสีทองอะนะนี่บรรดาตัวหยกนี้นะครับ ผมบอกเลยนะแตกโหดครับแถมคูณสิบก็ไปอีก นะครับกดมือไปสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราค่อยไป auto turbo กัน อุ้ยวันนี้เงียบเป็นปกติ มา ไป สักสิบครั้งก่อนนะครับ จะมาลุ้นกันว่ามันจะโดดโดดไม่โดดโดดไม่โดดไม่โดดไม่โดด เกมนี้ไม่มีซื้อซื้อฟรีสปินนะครับใครที่อยาก จะซื้อฟรีสปินขอแนะนำไปเกมอื่น สำหรับวัวทองนี่ไม่มีนะครับโอ้ยยี่สิบครั้งไม่มีอะไรเลยครับ ไปสามสิบครับ เดี๋ยวสามสิบนี้ไม่เข้าเราจะ up bet ไปเป็น bet bet อื่นกันบ้างนะ ดูนะครับ เอออ่างเปาซองแดง นี่แค่อะไรเข้าตาวะเพื่อน <laughs> ช่วงนี้มีปัญหาบ่อยครับเสียงก็แหบนะครับตาก็บอด <laughs> เออ อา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 โอ้ยังไม่โดดครับ โอ้ยยี่สามสิบหมุน สามสิบหมุนเออเห็นไหมกูบอกแล้วหยกแยก ตัวนี้คือตัว ตัวแพงตัวแพงแพงแพงสุดใน ในย่านนี้นะครับในย่านของเกมวัวทองนะ อ่ะไป ยี่ขอเป็นห้าสิบเลย คุณเยอะอะมึงไปกลัวอะไรอะเพื่อน เฮ้ยเบง
六六六
อือหือมาสามสิบหมุน
太秀了六六六，太秀了，六六六，太秀了，
โดดเถอะ โอ้โหยังครับทำไมวันนี้มันโดดยากเย็นแสนเข็ญ
六六六
ยังเพื่อนยังยังยัง ยังยังไม่โดดให้กูอีก เชี่ยเอ้ย อืมไปเป็นร้อยมันจะหยาบเกินไปไหมวะเอาเป็นห้าสิบนี่แหละครับเดี๋ยวขอขอกดมือก่อนแล้วกัน โอ้โหไอ้สัตว์ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยไม่โดด โอ้โหเหี้ยวันนี้โดดโคตรยาก โอ้โห หวังว่านะครับหวังว่า หวังว่ามันจะโดดให้เราบ้าง โอ้ย เอาสามสิบก่อนครับดูเหมือนจะจะมากเกินไปแล้ว มาเทอร์โบไปครับ
六六六，太秀了！六六六，太秀了！
อย่าตัวเงียบกริบ เงียบกริบแทบจะไม่มีอะไรเลยนะครับ ผมได้ยินเสียงในหู เฮ้ยเหี้ยมึงว่ามันกินอะไรวะ <laughs> กูกินน้ำเปล่าเพื่อน เฮ้ยหยกแยกมาแล้วเพื่อนครับตรงนี้สามร้อยไป โอ้ยห้าพันเราจะหมดแล้วอะ มาอีกสามร้อยครับ เอ้ยตัวนี้เต็มข้อบอกแล้วเต็มข้อเต็มข้อไปหนึ่งพันห้าร้อยครับโอ้โหหยอกแยก อือหือมามาสู้กันต่อส้มไม่เอาครับคือตัวนี้ที่เห็นเห็นเลยก็คือมันยังไม่โดดนะครับ อุ้ยเงียบเกิน
太秀了
เนี่ยครับพอมันผ่านช่วงการปรับปรุงของ ของเว็บไซต์ไปนะครับมันก็จะประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆครับวิธีการของเราเริ่มจะใช้ไม่ได้แล้วเพื่อน <laughs> เออ ก่อนหน้านี้หนึ่งสัปดาห์นี่ต้องบอกเลยว่าโอ้โห กระชูด กับเกมนี้นะครับ ใครไม่ได้ดูย้อนกลับไปดูได้เลย นะจ๊ะ หมดอีกแล้ว มาเบ็ดหน้าสิบมึงแปดสิบหมุนไปเลย ลุ้นกันยาวๆครับ เนี่ยตอนนี้ที่เห็นก็คือไม่มีแบบเบ่งกล้ามแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าร่างสองเลยเพื่อนๆครับ
六六六，太秀了！
โอ้โห ยับยับ แบบนี้ มายกแยกเออโอเคเอาดิ เท่าไหร่เอ่ยป๊าบสองพันเพื่อนไม่ตายง่ายๆครับกลับมาใหม่ สู้ต่อสู้ต่อ โอ้โห ช่องเดียว โดดบ้างเถอะวัวเอ๋ย ไม่คิดจะโดดแล้วใช่ไหม โอ้โหไหลยาวๆอ่ะทุกคนครับ อย่าเปลี่ยนหน่อยก็เอาเทอร์โบออก
六六六，太秀了！
เออ โอ้โหมันเกินว่ะเพื่อนเบ่งเข้าไม่เข้าอีกเลยทุกคนครับ อือหือ อะไรมันจะขนาดนี้ โอ้โห อู้เงียบเกินครับเงียบเงียบเกินเกินไปแล้ว มันต้องมีช็อตพลิกแปะๆบ้างเถอะเอาดิ อ่ะสามสิบหมุนสุดท้ายครับ เออมันต้องแบบนี้ดิเพื่อนเอาดิครับทุกคนครับโอ้โห มึงไม่ต้องโดดกูบอกเลยมันต้องมีฉากพลิกเพื่อนๆครับโอ้ยเยละกะ อุตาอัตโตย มีครบสูตร มึงดูครับเพื่อนๆครับห้าพันไม่ได้โดงนี้โอ้โห เงียบเกินเยโด มา เอาดิ เอาดิเอาดิเอาเอาอีกเอาอีกเอาอีกเพื่อนลบมาเอาอีก อือหืออือหือโอ้ส้มเต็มแผงตรงนี้คูณสิบไป เย็ดเย้เรียบร้อยเพื่อนๆครับโอ้โห โอ้วัวทองขอบคุณและที่ตามลูกสอง ปั๊บเข้าไป เรียบร้อยทุกคนครับแม่งเอ้ย โอ้โห ปล่อยมันไหลหมดครับอีกสิบหมุนครับ มาเพิ่มมาอีกเพิ่มอีกตั้งไหนห้าร้อยครับทุกคนครับ ขออีกสักทีดิ ขออีกสักทีดิเฮ้ยโดดเลยเพื่อน เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันไม่โดดว่ะทุกคนครับแต่ไม่เป็นไรนะครับโอ้โหวิ่งมาสองครั้งทีเดียว จบ ไม่ต้องพูดอะไรมากเลยนะครับ โอ้โห โอเคแค่นี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วทุกคนครับ <laughs> นึกว่าจะ จมลงเหวอีกแล้วนะครับแม่งเอ้ยเหมือนเกมมาแปะเมื่อวานเลยเนาะ อ่ะก็พอแล้วที่ทำรอบนี้ก่อนครับ ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็ใครที่อยากจะเข้ากลุ่ม Lucky Time นะครับกลุ่มดีๆที่มีสมาชิกเกือบหมื่นไปแล้วทุกคนครับก็ไปดูได้ที่คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับ เฮ้ย ปอปอวัวทองจบแค่นี้ครับ ไปเลยครับสวัสดีครับ